และหลังจากนั้นเวลา 9 นาฬิกาก็จะเป็นเรื่องของการประกอบพิธีสืบชะตา ลูกจากบ้านจากซองมาแล้ว แล้วก็เป็นบุญประก๋านนึ่งละ
นี่ไม่บินเหรอเช้าเนี่ย ไม่ว่างเลยอะ ไอ้เสี่ยว เมื่อกี้ยิ้มอ่ะ
ทังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ67 เดือน 6 เหนือขึ้น 15 ค่ำเดือนนี้พร้อมกับก่อพญามังรายมหาราชเจ้า ได้อัญเชิญก็โดยพระสงฆ์องค์เจ้า ตั้งหลายจุตนจงในคูณศีล 10 คูณ227คูณมรรค 4คูณผล 4
เชิญภริยาครับเรียนเชิญท่านภริยาท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด
1 2 3
ในช่วงนี้พี่น้องศรัทธาที่มาแล้วจะเวียนเทียน รอบ พระราชาคณะ ผู้มีพลพัฒน์ยศ กับผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน
ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหมดต้อง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะขึ้นต้นด้วยคำว่าอติเรกะขอให้ทุกท่านลดมือลงนะครับ เพราะการถวายช่วงเวลาดังกล่าว มีการกล่าวถึงว่าหากท่านใดยังประนมมืออยู่สอนพุทธสโรประเด็นธรรม9ประโยค พระองค์ท่านได้ตรัสกับพระอุดมปิฎกว่า ไม่ได้เจอพระคุณท่าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมะณีสิกขายะมัชฌปมาทฐานาเวระมะณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะ
สาธุ ลำดับ
สานินามามิสิ สาหังเตสังธัมมัญจะสังกัญจะ พุทธัสสะมะเหสิโนนะโม จานิกัมมานิเอตัมมังคลังมุตตมังอาราติปัตต
มาปารา
จิตตสัมปันตโสติงกังจันติตาดาอุตังอาโตจติริยัญจะสัมปตังเวรังสัมปตังกาลาจันติ
ตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปะ
นุภาเวนะจิตัน
ตระโยสเตติโอตปะสัม
ภะวะกิจักกรรมสนิวสุตารุณกเมตัมปุเสกเวติ
หมายรับสั่งที่ 1332 สำนักพระราชวัง 21 กุมภาพันธ์ในงานประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุง ประจำปี 2567 2006 ปีสืบมา หกเป็งล่องฟ้าไหว้สาพระธาตุดอยตุง ณ ลานพระธาตุดอยตุง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียน นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เพื่อทราบ ติดต่อขอรับน้ำสงฆ์จากเจ้าหน้าที่กองพระราชพิธี สำนักพระราชวังโดยตรง พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังศูนย์
สำนักพระราชวัง 4 มีนาคม 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการินีพิรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าไตร 10 ไตร ถวายพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และน้ำสงฆ์เพื่อเชิญไปสรงน้ำพระธาตุดอยตุง ในงานประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุง ประจำปี 2567 ณ ลานพระธาตุดอยตุง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เพื่อทราบ ติดต่อขอรับน้ำสรงจากเจ้าหน้าที่กองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยตรง พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
เรสักยานังนันเทว ตังสุมังคลังสุปปาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังโสทีภวันตุเต
สายหันเดินออก
อตเรกวัตตังชีวตุ อตเรกวัตตังชีวตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโกโหตุ
ดินแดนสวรรค์เคยฝันไปแอวอ้ายกับน้องแก้วไปแอวดอยหุ้ง พื้นดินตีคิด บ่พิษดอยตุง จูงแขนน้องสองยุงมุ่งสู่ยอดดอย
เดินติดนั่งติดนอนคิดจิตหลอนตัวน้องบังอ่อนซ่อนตัวมัวฝอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์สถิตยอดดอยน้องขอเฝ้าคอยยอดดอยที่นี่
ดอยตุง ดอยตุง สูงเนินเกินแถวอ้ายกับน้องแก้วถึงแล้วกูที่เฮาฮักกันมาก็เมินหลายปีฝากฮัก สลี บัวแก้วของปี้อ้าย ดอยตุงแสนงาม ต๋ามตี้เฮาหัน ดอยตุงสูงชัน ดอยนั้นแม่สาย เฮาได้ปะฮัก อู้นักนางอาย เฮาจะขอไปไหว้สาดอยตุง ดอยตุง ดอยตุง สูงเนินเกินแผว อ้ายกับน้องแก้ว ถึงแล้วกู้ตี้ เฮาฮักกั๋นมา ก็เมินหลายปี๋ ฝากฮักสลี บัวแก้วของปี้อ้าย